โรแบร์โต ฟีร์มีโน่ไม่ดีพอหรอที่จะติดทีมชาติบราซิลไปลุยฟุตบอลโลก ณ ตอนนี้นะครับ ในโลกโซเชียลก็มีประเด็นที่ทำให้ผู้คนนำมาพูดถึงกันเป็นอย่างมากสำหรับรายชื่อของ ยี่สิบหก ขุนพลของทัพแซมบาในชุดลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเตะกันเร็วๆนี้ ที่รายชื่อของนักเตะเกมรุกนั้น รายชื่อของนักเตะฟอร์มแรงอย่างโรแบร์โต ฟีร์มีโน่ของหงแดงลิเวอร์พูลที่เจ้าตัวสามารถทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้จนกลายเป็นเดอะแบกของทีมไปและพวกเราแวดวงฟุตบอลก็เคยได้ทำคลิปชื่นชมฟอร์มของเจ้าตัวไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ต้องการจะรับชมก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของพวกเรากันต่อดีกว่าครับ จากประเด็นร้อนดังกล่าวที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เลยทำให้ในวันนี้พวกเราแวดวงฟุตบอลก็จะชวนทุกคนมาพูดคุยถึงเหตุผลกับประเด็นที่โรแบร์โต ฟีร์มีโน่นั้นไม่ติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกแต่ก่อนอื่นพวกเราต้องขอย้ำกันไว้ก่อนนะครับ พวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเปรียบเทียบว่านักเตะคนไหนเก่งกว่าหรือดีกว่า เพราะในการเลือกนักเตะไปติดทีมชาติ มันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผู้จัดการทีมเองต้องใช้ในการตัดสินใจสำหรับการเลือกนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน ฟอร์มการเล่น แผนการเล่นที่ใช้ ความเล่นเข้าขากันของนักเตะ เพื่อสร้างประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุดสำหรับทีมชาตินั้นๆ และถ้าหากทุกคนพร้อมแล้ว มาเริ่มรับชมกันเลยครับเหตุผลแรก โรแบร์โต ฟีร์มีโน่ไม่ได้ลงเล่นกับทีมชาติมานาน เพราะถ้าเรานับนัดสุดท้ายที่เจ้าตัวได้ลงเล่นในฐานะนักเตะของทัพแซมบ้า ก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศรายการโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทีมชาติบราซิลแพ้กับอาร์เจนตินาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งเอาจริงๆ เจ้าตัวในปีนั้น ตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นหลักของทีมชาติด้วย เนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บ อีกทั้งฟอร์มของเขาในลีกฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็ drop ลงไปมาก ทำให้การขาดหายไปในการเล่นทีมชาติ ก็อาจจะทำให้การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนั้นไม่ต่อเนื่อง ถึงแม้ในฤดูกาลนี้เขาจะมีชื่อติดทีมชาติในเกมกระชับมิตรที่บราซิลพบกับกานาและตูนิเซีย แต่เขาก็นั่งอยู่แค่เพียงบนม้านั่งสำรอง และไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียว เหตุผลที่สอง สไตล์การเล่นที่แตกต่างต้องยอมรับว่าโรแบร์โต ฟีร์มีโน่เป็นนักเตะสไตล์สายเทคนิคที่มี skill ในการเชื่อมเกม ซึ่งกับทีมลิเวอร์พูลนั้นต้องบอกว่าแผนของเจอร์เก้นคล็อปทำให้ฟีร์มีโน่แผงฤทธิ์ได้อย่างโหดในตำแหน่ง false nine แต่กับทีมชาติด้วยแผนการเล่นที่แตกต่างออกไป อาจจะทำให้เจ้าตัวนั้นเล่นได้ยากขึ้นกว่าเดิม เหตุผลที่สาม ผลงานในนามทีมชาติ ผลงานในนามสโมสรของฟีร์มีโน่ไม่น่ามีใครมาเถียงได้ เพราะฟอร์มของฟีร์มีโน่นั้นดีมากในซีซั่นนี้ แต่ผลงานในนามทีมชาตินั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นได้ชัดว่า ถ้าพูดถึงในตำแหน่งหน้าเป้าที่เป็นตำแหน่งของเจ้าตัวแล้ว เจ้าตัวอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับการเล่นให้กับลิเวอร์พูล และเราขอยกตัวอย่างหนึ่งในนักเตะที่น่าจะถูกเปรียบเทียบกับฟีร์มิโน่มากที่สุดในประเด็นนี้ นั่นก็คือริชาร์ลิซอนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งผลงานของริชาร์ลิซอนในลีกนั้น ต้องบอกว่าถ้านับกันที่ผลงานก็ถือว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ เพราะถ้าเราเทียบฟอร์มของทั้งคู่กัน และถ้านับแค่ตามจำนวนนัดที่ เก้า นัดในลีก ก่อนที่ริชาร์ลิซอนจะได้รับอาการบาดเจ็บ จาก เก้า นัด ฟีร์มิโน่สามารถทำประตูได้ถึง ห้า ลูกกับอีก สาม แอสซิสต์ แต่ถ้ามาดูในฝั่งของริชาร์ลิซอน ตัวเขายังไม่สามารถทำประตูได้เลย แต่ก็ทำไป สาม แอสซิสต์เท่ากับฟีร์มิโน่ แต่ถ้าให้ดูในนามของทีมชาติ ตัวของริชาร์ลิซอนกับฟีร์มิโน่เองก็เป็นกำลังหลักที่พาบราซิลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาในปี สองพันสิบเก้า มาได้ แต่ถ้าจะมองถึงความเป็นจริงอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความสดใหม่ เพราะในปัจจุบันฟีร์มิโน่เองก็มีอายุมากถึง สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ซึ่งริชาร์ลิซอนนั้นเพิ่งอายุได้แค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ด้วยสไตล์การเล่นของริชาร์ลิซอนที่สไตล์ของเขานั้นเป็นการเล่นแบบทะลุทะลวงก็ดูจะตอบโจทย์กับขุมกำลังของทีมชาติบราซิลในชุดปัจจุบันมากกว่า แต่สิ่งที่พวกเราจะบอกก็คือการเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าเก่งกว่าในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนั้นมันยากมากครับ แต่สิ่งที่พวกเรามองก็คือการเล่นกันแบบเข้าขาและสไตล์การเล่นที่ผู้จัดการทีมต้องการนั้นน่าจะมาเป็นปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจซะมากกว่า และล่าสุดฟีร์มิโน่เจ้าตัวก็เพิ่งโพสต์ลงใน ไอ จี ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะเสียใจที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับฟุตบอลโลกในรอบนี้ แต่เขาก็ได้แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ ซึ่งพวกเราแวดวงฟุตบอลก็เชื่อว่าถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้มีส่วนร่วมในฐานะนักเตะ แต่เจ้าตัวก็พร้อมที่จะเชียร์ทีมชาติของตัวเองในฐานะกองเชียร์คนหนึ่งที่รักและภูมิใจในทีมชาติของตัวเองอย่างแน่นอน และสุดท้ายนี้พวกเราแวดวงฟุตบอลก็ขอให้แฟนบอลทุกคนอย่านำนักเตะคนใดคนหนึ่งมาใช้เปรียบเทียบกัน เพื่อนำมาเถียงหรือโต้แย้งใดๆกันเลยครับ เพราะสุดท้ายคนที่จะตัดสินใจแบบขั้นเด็ดขาดที่จะเลือกใครมาติดทีมชาตินั้นก็คือตัวของผู้จัดการทีมเองนั่นแหละครับ เถียงกันไปเถียงกันมาก็มีแต่หัวจะปวดกันเปล่าๆครับเพราะงั้นศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะฟาดแข่งกันในไม่ถึงสองสัปดาห์นี้ เรามาเชียร์บอลสนุกๆกับการเชียร์และให้กำลังใจทีมชาติที่ทุกคนรักและชื่นชอบกันดีกว่าครับ อย่าไปคิดเรื่องเถียงกันด่าทอกันให้ปวดหัวกันเลยเนาะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ